มาสาธิตวิธีการทำ ขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ของทางฟาร์มเรา ก็มันจะมี2ตัวอย่างนะครับ ก็จะมีแบบ ขวดน้ำ5ขวดนะครับ กับ ขวดน้ำ6ลิตร5ลิตรนะครับ ส่วนผสมที่ใช้ หลักๆเลยก็คือจะเป็นน้ำประปานี่นะครับ ไม่ต้องเป็นน้ำกรอง น้ำประปานะครับ น้ำประปาบ้านเราเลยนี่แหละ แต่ทิ้งไว้ ประมาณ 2-3 วัน เพื่อให้คลอรีนเนี่ยออกก่อน ให้คลอรีนระเหยก่อนนะครับ เปิดไว้เขียวเป็นตะไคร่ขึ้นอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ตะไคร่ขึ้นอย่างนี้แสดงว่ามีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้นะครับ ต่อมา ชามธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร ผงชูรส ผงชูรสนะครับ บางท่านอาจจะใส่กะปิใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่สิ่งที่หลักๆที่จะทำให้มันเป็นเชื้อได้ดีได้ไวเนี่ยก็คือหัวเชื้อแล้วก็น้ำประปานะครับ น้ำประปาที่มีคลอรีน บางท่านไปเอาน้ำจากแหล่งน้ำอะไรเงี้ยผมเคยลองแล้วไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำประปาเนี่ยแล้วให้คลอรีนออกเนี่ยเป็นยังไงก็เป็นนะครับไข่ไก่1ใบ ผมมาสองใบก็เพราะว่าจะทำ2แบบนะครับ ไข่ไก่1ใบนะครับ เอาได้เลย ผงชูรส1ช้อนนะครับ ตีให้ เป็นไข่เจียวเลยนะครับตีให้ละลายแตกเลยนะครับ เสร็จแล้ว ทำง่ายๆนะครับ ไม่ง่ายเลย ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้อีกแล้วนะครับ ใส่แค่1ช้อนนะครับ1ช้อนกลางนี่แหละต่อ1ขวดเท่านั้นนะครับ จะได้5ขวดพอดี หนึ่ง พอนะครับไม่ต้องเติมนะครับ เสร็จแล้ว หัวเชื้อนะครับหัวเชื้อที่ซื้อจาก ทางฟาร์มเราไปนะครับ ไปเลย เฉลี่ยให้เท่ากันครับ จริงๆ1ขวดเนี้ย สามารถขยายได้อีกนะครับ แต่เราเอาใช้แบบว่าเป็นเร็วขยายเร็วใช้ได้เร็วเลย นะครับ ประมาณ2อาทิตย์ท่านใช้ได้แล้วนะครับนี่คือเข้มเต็มที่เลย เรียบร้อย จากนั้นปิดฝานะครับ เขย่า เขย่าแบบนี้ทุกวันนะครับ แล้วเอาไปตากแดด ไว้นะครับแล้วก็มาเขย่าเงี้ยทุกวันเลยนะครับยิ่งเขย่าทุกวันยิ่ง กระตุ้น จุลินทรีย์ให้เป็นเร็วนะครับ เสร็จแล้ว5ขวดนะครับต่อมา ขวดใหญ่เลย ขวดใหญ่เลย ใส่น้ำ5ลิตรเหมือนเดิมครับ ไข่1ใบ ชูรส1ช้อนครับ ครับ น้ำ5ลิตรใช้5ช้อนนะครับ ถ้าเหลือไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ต้องเติมเข้าไป แต่อาหารเยอะกว่าจุลินทรีย์นะครับ นี่นะครับ ขวดหัวเชื้อที่ซื้อจากฟาร์มเรานะครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ ไม่ต้องคิดเยอะ เทโลด ฝาหายไปไหน ปิดฝาเขย่า เรียบร้อยครับ ทิ้งไว้อย่างนี้เหมือนกันประมาณ2อาทิตย์นะครับ นี่ แล้วท่านก็จะได้ หัวเชื้อขวดใหญ่ ขนาดนี้เลย นะครับ ง่ายครับง่ายๆเลย ประเด็นสำคัญที่ผมใช้ก็คือน้ำประปา น้ำประปาไปตากแดดนะครับ ให้คลอรีนระเหย เคยใช้น้ำฝนแล้วก็ไม่ค่อยเป็น เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง แต่ใช้น้ำประปาเนี่ยเป็นหมด นะครับ ยังไงก็เป็น เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ